ฮัลโหลสวัสดีครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับผู้ใดสนใจ อยากได้ขี้งัวขี้ควายนะครับ พิกัดกับอยู่บ้านฟังเพครับ สนใจสามารถติดต่อได้ครับ3 สอบ 100ครับมาให้เองเนาะครับเนาะเพราะว่าอัน เจ้าของบ่มีเวลาให้นะครับคันแม่นสนใจครับ สามารถ มา โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0944377196 นะครับ เจ้าของคอก เถียนนะครับ อยู่บ้านฟังเพพิกัดขุมนุ่นจิกนะครับ มี ขี้งัวขี้ควายแห้งนะครับ ท่านเป็นพี่น้องชาวเกษตรกรท่านใดสนใจ ก็สามารถเอากระสอบมาให้ได้เลยนะครับ ผม3 สอบ 100นะครับ หลายอยู่ครับหลายอยู่ นะครับท่านแม่นสนใจ สามารถโทรมาติดต่อ มาให้เองนะครับ เพราะว่าเจ้าของ บ่มีเวลา สิให้นะครับ ให้ได้นะครับ คือมาหาเองนะครับ3 สอบ 100นะครับขี้ งัวขี้ควายงามๆครับผม ครับผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ผม ครับ ครับผม